ภาษาฝรั่งเศสง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้เป็นทางเท้าติดข้างถนนนะครับ แล้วก็มีคำศัพท์คำนี้นะครับ Piéton นะครับ traversée obligatoire นะครับ Piéton traversée obligatoire นะครับ ก็คือว่าเราจะเดินต่อไปตรงทางเท้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาทำ travaux ก็คือว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ Piéton แปลว่า piéton แปลว่าคนที่เดินเท้านะครับ แล้วก็ traverser นะครับ ก็คือต้องข้าม ข้ามก็คือข้ามไปเดินฝั่งนู้นนะครับ Obligatoire นะครับ Obligatoire แปลว่าบังคับนะครับ ก็คือว่าไม่ให้เราเดินไปตรงนี้นะครับ ห้ามเดินผ่านเด็ดขาดนะครับ ให้ข้ามไปเดินฝั่งนู้นนะครับ ก็คือห้ามผ่านนั่นเองนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ Piéton traversée นะครับ Obligatoire นะครับ